สวัสดีค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะพบกับน็อตในส่วนของตัว Digital Asset นะคะ ซึ่งก็วันนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตกันในส่วนของตัว RealX Investment Token นะคะ ซึ่งก็เป็นโทเค็นที่ลงทุนในตัวห้องชุดคอนโดมิเนียมนะคะจำนวน สองร้อยสี่สิบสี่ ห้องจาก สาม โครงการที่เป็น Segment Luxury นะคะ รวมพื้นที่แล้วก็ประมาณ แปดพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตรค่ะ ราคาล่าสุดเลยของตัว RealX Investment Token จะอยู่ในกรอบที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทต่อโทเค็นนะคะ ซึ่งก็วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตกันว่าราคาตรงนี้นะคะ ระดับตรงนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยน่าสนใจลงทุนอย่างไรนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราดูการลงทุนแบบเอ่อสองช่วงด้วยกันนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนจากการรับประกันในส่วนของตัวค่าเช่าจาก RealX นะคะ ซึ่งราคาในปัจจุบันเองค่ะก็จะสะท้อน yield หรือว่าผลตอบแทนจากตัวค่าเช่าเนี่ยประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในปีที่สองถึงปีที่ห้าเนี่ยจะเห็นผลตอบแทนจากค่าเช่าตรงนี้เนี่ยอยู่ในกรอบประมาณ ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ต้องถือว่าตรงนี้เนี่ยน่าสนใจหากเปรียบเทียบกับการที่เราไปซื้อคอนโดมิเนียมเพื่อปล่อยเช่าเองนะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนผลตอบแทนจากการลงทุนในช่วงปีที่หกถึงปีที่สิบกันบ้าง ถ้าเรามองแบบการลงทุนแบบระยะยาวถึงสิบปีเนี่ย ช่วงปีที่หกถึงปีที่สิบเนี่ยเขาจะเริ่มมีการขายสินทรัพย์ เพราะฉะนั้นถ้ามองแบบสิบปีบนอายุของตัว RealX เองเนี่ยก็วันนี้ตัวผลตอบแทนที่เป็น ไอ อาร์ อาร์ นะคะ เราก็คาดหวังกันอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยหลักการของตัว fractionalization นะคะ ก็คือแปลว่า หนึ่ง โทเค็นเสมือนการลงทุนบนพื้นที่ หนึ่ง ตารางนิ้ว ราคาของ RealX ในวันนี้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเนี่ย ก็จะคิดเป็นมูลค่าต่อตารางเมตรเนี่ยประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อตารางเมตรนะคะ ซึ่งก็ต้องถือว่าต่ำกว่าราคาประเมินที่ทางโครงการเคยประเมินไว้ว่า สาม โปรเจกต์นี้เนี่ย ซึ่งเป็น Segment Luxury เนี่ย ราคาประเมินที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท และถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกันกับทุกพื้นที่ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็อยู่ใน Segment Luxury เหมือนกันเนี่ย ราคาประเมินเขาจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยราคาตรงนี้นะคะ ประมาณอยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเนี่ยซึ่งเป็นผลตอบแทนที่ผลตอบแทนที่เกิดจากค่าเช่า ก็อยู่ในกรอบผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แล้วก็ในช่วงปีที่หกถึงปีที่สิบ ก็จะเป็นช่วงที่ asset เริ่มมีการถูกทยอยขาย ก็จะได้ผลตอบแทนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถือว่าราคานี้น่าสนใจในการลงทุนทั้งระยะสั้นและระยะยาวค่ะ